ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ ก็วันนี้วันอังคารที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีนะครับ เสียงอาจจะดูอู้อี้หน่อย ก็อากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเปลี่ยนแล้วก็ช่วง ช่วงค่ำช่วงดึกเนี่ยมันอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ แล้วก็ผมต้องตื่นดึกด้วยก็เลย มี ปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจหลายรายการนะครับ ก็ไม่ได้ลงทัศนะมา สองสาม วันแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงจะพยายามลงนะครับ เมื่อคืนในศึกเกาโชซีลาอิตาลีนะครับ ก็ เอ เอส โรม่าก็แพ้ต่ออตาลันตาไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ คือผมดูในไฮไลท์อะเนาะ เขาก็ตัดมาเนี่ยโรม่ามันก็พอสู้ได้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ คือโรม่ามันกองหลังไม่ไหวนะครับ กองหลังไม่ไหว จริงๆถ้ากองหลังดีสักนิดน่ะ นัดเนี้ยน่าจะมีแต้ม <laughs> แต่ว่าอตาลันตามีทั้งโชคด้วย แล้วก็บวกกับกองหลังโรม่าไม่ดีนะครับ ก็เสร็จครับ โรม่าเป็นทีมระดับกลางๆแล้วนะครับ ไม่ใช่ระดับต้นๆเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็ แพ้คาบ้านต่ออตาลันตาไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับ ก็เซบีย่าทำได้แค่เสมอกับโอซาซูน่าไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับ วิกตอเรียกิมาไลส์นะครับ ก็ไล่ถล่มกิลวิเซนเต้ไป สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ก็ผมให้ทัศนะสูงแรกนะครับ ก็ได้ไปคู่นี้นะครับ ไปที่ปอร์โต้นะครับ ปอร์โต้เนี่ยก็เอาชนะคาซาเพียไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ กินครึ่งหนึ่งนะครับ หรือ คืนตังมีอยู่สองอย่างนะครับ เดนมาร์กซูเปอร์ลีกเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ให้ทัศนะสูงแรกนะครับ ก็ครึ่งแรกมา สองเม็ดเลยนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนก็เอาชนะนอตเจแลนด์ไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นฝ่ายตามหลังด้วยนะ ตามหลัง ศูนย์หนึ่ง แล้วมายิง สาม เม็ดรวดครับ แบ่งเป็น หนึ่ง ลูก ในครึ่งแรกแล้วก็อีก สอง ลูกในครึ่งหลังเนาะ ตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับ เฟเนบาเช่ก็เอาชนะกาเซียนเตปไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็น่าจะคืนตังค์อะคู่นี้นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเบซิกตัสนะครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับฮาเตสปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ รัสเซียพรีเมียร์ลีก ดินาโมมอสโกก็บุกไปทำได้แค่เสมอกับอามัสกอสนี่ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็บอลต่อหลายคู่ก็ไม่รอดนะ คะเขากันไปเมื่อคืนนี้นะครับ โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับ ยูนิเวอร์ซิตาเดียคูนะครับก็แพ้ต่อ ยู ที เอ อารัดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็สเตอัวบูคาเลสนะครับบุกไปถล่มโอเตลุนกาลติ สี่หนึ่ง นะครับ โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งมอเตอร์ลูบินก็เฉือนชนะลาดอมเมียลาดอมไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ยูเครนพรีเมียร์ลีกนะครับ ซอยาลูแฮงนะครับก็เอาชนะคาบาตี้สวิฟไป สองหนึ่ง นะครับ อิสราเอลพรีเมียร์ลีกนะครับ มัคคาบี้เทวาวีฟนะครับก็บุกไปทำได้แค่เฉือนชนะ มัคคาบี้มีไนไลน่าไปนะครับหนึ่งประตูอ่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะ โบเลแฮมนะครับก็บุกไปเอาชนะแชมฟอร์ดซิตี้สามประตูต่อสองนะครับโอ้โหคู่นี้นี่ ครึ่งแรกเนี่ยเจ้าถิ่นแชมฟอร์ดนำ สองศูนย์ นะจบเกมแพ้ สองสาม นะครับโอ้โห ก็ <laughs> ท่านที่ลองเนี่ยก็ก็งงเลยเหมือนกันครับคู่นี้นะครับในขณะที่ เมสโตนยูไนเต็ดครับบุกไปถล่มอาเวเล่ สามศูนย์ นะครับ สกอตแลนด์ เอฟ เอ คัพ ฟาลเคิร์กนะครับบุกไปเอาชนะอีสคิวไบไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เซกุนด้าสองสเปนคู่นี้ผมก็ให้เป็นทัศนะสูงแรกนะครับ ก็ยิงเม็ดเม็ดเดียวเม็ดแรกเลยแล้วก็จบเลยนะครับ <laughs> ไม่ยิงเพิ่มเลยเออีบานะครับเฉือนชนะ คาทาเกน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฮอลแลนด์สอง เอแซดอักมาสองก็แพ้ให้กับมาสทิดไปสองประตูต่อสามนะครับ เดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ฮิลลิล็อกนะครับก็บุกไปถล่มเฮอร์เฮอร์ฟอสโคเก้ไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ผล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับเมื่อคืนนี้อัลนัสเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเล่นในบ้านก็แพ้ต่ออัลซาร์ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ อันวาเซนครับเสมอกับอัลเลยานหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อัลอาลีนะครับก็เสมอกับ เอสเต็ก เอสเตกอฮาวอะไรเนี่ยนะครับ สองสอง นะครับ เอ่อเพเซอร์โปลิสนะครับก็เอาชนะอัลโซตาไป สองหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือผลเมื่อวานนี้นะครับผลเมื่อวานนี้ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับโอ้มีพรีเมียร์ลีกมาเฉยเลยนะครับ แล้วก็เป็นนัดที่ แฟนบอลจับตามองเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นการเปิดตัว ลุดฟานิสเซลอยนะครับแหมเมื่อกี้เนี่ยยังคุมแมนยูอยู่ดีๆเลยครับตอนนี้ไปเป็นเฮดโค้ชอยู่ที่สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้แล้วซึ่งก็ ถือว่า แฟนบอลชาวไทยเราก็ได้ยิ้มเหมือนกันนะครับเพราะว่า เลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นของคนไทยเนาะ ก็ทีนี้ก็ดูครับว่าผลงานของ รุดฟานิสเซลรอยจะ เยี่ยมยอดขนาดไหนนะครับ ก็คืนนี้ครับคู่ดึกเลสเตอร์ซิตี้จะเปิด King Power Stadium นะครับรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เวสต์แฮมบุกมาต่อมาหน้าปอปานะครับ น่าลองอ่ะ <laughs> เออน่าลองอ่ะเพราะว่าหนึ่งบอลเปลี่ยนโค้ชสองเลสเตอร์เล่นในบ้านแล้วก็สามเนี่ย เวสต์แฮมก็ดูไม่ดีอ่ะพักหลังนะ แล้วบุกมาต่อปอครับยังไงก็ต้องลองอ่ะถึงแม้ว่าดูแล้วสภาพทีมมันยังไม่ลงตัวก็ตามนะเลสเตอร์นะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับ พาเลซครับจะบุกไปต่อม้าขาวอิปสวิชทาวน์ถึงปอร์ตแมนโรดเลยครับปอปานะครับ พรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับถือว่าเป็นบอลกลางสัปดาห์ด้วยแล้วก็ บอลต่อไม่ได้เป็นบอลที่แข็งอะไรนะ แล้วก็บุกไปต่อหน้าปอแบบนี้ผมว่าวันนี้มีโอกาสที่ เจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้จะมีแต้มอ่ะเออผมมองว่านะมีโอกาสนะครับ ใน ลาลิก้าสเปนนะครับ <coughs> ตีหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาจะบุกไปต่อมายอร์ก้าหนึ่งลูกดูครับ ว่าบาร์เซโลนาจะสลัดความผิดหวังแล้วกลับมาคว้าชัยได้อีกไหมนะครับหรือจะ ขวัญหนีดีฟอร์ <laughs> ทำผลงานเดี๋ยวดูกันครับคืนนี้เนาะ หลังจากนั้นจะเป็นฟุตบอลถ้วยแล้วครับนะ เดฟเอโพคาวของเยอรมันนะครับหกทุ่มมีสองคู่นะครับ ไฟรบวกจะบุกไปต่ออาร์เมเดียมิลิเฟลหนึ่งลูกนะครับสตุตการ์ดจะบุกไปต่อจอห์นเลเกนเบิร์กลูกครึ่งควบสองเนาะ แล้วก็ตีสองสี่สิบห้ามีสองคู่นะครับโอ้โหเห็นชื่อแล้ว <laughs> เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เล่นในบ้านครับรับการมาเยือนของ ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ บาเยิร์นต่อครึ่งลูกวัดใจโอ้โหวันนี้ ดูครับเป็นคู่ที่เป็นฟุตบอลถ้วยที่ คิดว่าน่าจะใส่กันเต็มหน้าตัวหลักไม่น่าจะ drop แล้วครับแหมมัน มันมันใครแพ้เสียหน้าใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกวันนี้ คิดว่าน่าจะเป็นคู่ที่สนุกอะนะ อีกคู่หนึ่งนะครับเวเดอร์เบรเมนเล่นในบ้านเป็นต่อดามสตัดหนึ่งลูกนะครับ โคปาเดเลมีคู่หนึ่งตีสามนะครับเรียวซาลาโกซาเล่นในบ้านเป็นต่อกรานาดาปอปานะครับ โคปาอิตาเลียนะครับโคปาอิตาเลียคู่หกทุ่มครึ่งนะครับ โบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อมอนซ่าครึ่งควบลูกแล้วก็ตีสามนะครับ ปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับเล่นในซานซิโร่เป็นต่อซัสซูโอโลนะครับลูกครึ่งนะ เช็คดิวิชั่นหนึ่งตีหนึ่งนะครับสปาร์ตาปรากเล่นในบ้านเป็นต่อ เอ็ม เอฟ เค นะครับลูกครึ่งนะครับ เบลเยียมครับตีสองสี่สิบห้านะครับ คับบูชนะครับจะบุกไปต่อ ปาโตไอเดนนะครับลูกควบลูกครึ่ง แล้วก็สวิตครับตีสองนะครับ เอฟ ซี ซูริกจะบุกไปต่อกลาสฮอปเปอร์ราคาเสมอนะครับ ว้ายเสียงผมก็ไม่ไหวจริงๆนะ ลีกวันอังกฤษนะครับตีสองสี่สิบห้านะครับ มีทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับ วีคอมวันเดอร์เลอร์จ่าฝูงครับบุกไปต่อเอ็กเซเตอร์ปอปา เล็กซ์แฮมรองจ่าฝูงครับเล่นในบ้านเป็นต่อบาร์นสลีย์ปอปา โบตันวันเดอร์เลอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อแมนฟิลด์ทาวน์ครึ่งควบลูกลอตเทอร์แฮมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อลินคอนซิตี้ปอปา สตีฟเนตนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอตแทมตันครึ่งลูก เลตันโอเลียนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อบริสตอลโลเวอร์ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ดาบอัศวินชาลตันแอตแลนติกครับเล่นในบ้านเป็นต่อคาวเล่หนึ่งลูกนะครับ คู่ตีสามมีสองคู่นะครับ ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เล่นในบ้านเป็นต่อวีแกนแอตแลนติกนะครับครึ่งควบลูก แล้วก็เลดดิ้งครับเล่นในบ้านเป็นต่อเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครึ่งควบลูกนะครับ นี่คือลีกวันนะครับ มีลีกทูมานะครับมีลีกทูด้วยนะ บอลพวกนี้น่าจะอยู่หน้าบอร์ดนะส่วนโต๊ะพับไม่รู้เขาจะเปิดไหมนะครับ ลีกทูอังกฤษเตะพร้อมกันหมดครับตีสองสี่สิบห้านะครับทั้งหมด เก้าคู่นะครับ จ่าฝูงอย่างพอร์ตเวลครับจะบุกไปต่อเชลแนมปอปานะครับ รองจ่าฝูงวอร์ซอครับเล่นในบ้านเป็นต่อนอตเคาน์ตี้ครึ่งลูก จอมโหดวิมเบิลดันครับเล่นในบ้านเป็นต่อนิวพอร์ตเคาน์ตี้ลูกครึ่ง มิลตันคินดอนครับเล่นในบ้านเป็นต่อเชสเตอร์ฟิลด์ราคาเสมอ กริมสบี้ทาวน์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแอคคลิงตันนะครับปอปา ซัลฟอร์ดซิตี้นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อฮาโลเกตทาวน์ครึ่งควบลูก แบรดฟอร์ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อบาโลครึ่งลูกนะครับ แล้วก็มีโคเชสเตอร์เล่นในบ้านเป็นต่อสวินดอนทาวน์ครึ่งลูก ปิดท้ายด้วยทรานสเมียโลเวอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อมอร์แคมป์ทีมบ๊วยนะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ โอ้มีลีกเดอร์ฝรั่งเศสด้วยนะครับฝรั่งเศสสอง ตีหนึ่งครึ่งนะครับบาสเตียจะบุกไปต่ออาชักซิโอปอปานะครับสกอตแลนด์เบลชาเลนจ์คัพนะครับ ควีนส์ปาร์คนะครับก็ เล่นในบ้านเป็นต่อกลาสโกเรนเจอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับครึ่งลูกตีสองสี่สิบห้านะครับ เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับโอ้โหคู่แรกนี่บ่ายสามเลยนะครับบ่ายสามเลย โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับจะบุกไปต่อเซ็นทรัลโค้ดมาริเนอร์สนะครับครึ่งควบลูก ห้าโมงเย็นนะครับ โปหังสตีลเลอร์เล่นในบ้านเป็นต่อวิสเซลโกเบครับปอปา หนึ่งทุ่มมีสองคู่นะครับ ยะโฮดาลูนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งลูก แล้วก็เซี่ยงไฮ้พอร์ตครับเล่นในบ้านเป็นต่อกวางจู เอฟ ซี ครึ่งลูก สามทุ่มเนี่ยเอาไอนะครับจะบุกไปต่อปัตตกอนะครับครึ่งลูก ตีหนึ่งนะครับเอาฮิลานนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอากาลาฟ่าสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งสรุปผลแล้วก็ราคาต่อรองวันนี้นะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันหน้าช่องได้เนาะส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ส่วนท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์นะครับก็สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ได้ที่หน้าช่อง ทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับในแถบชุมชนโพสต์ต่างๆผมแปะรูปไว้ให้นะครับรูป คิว อาร์ Code ไลน์ ในรูปสุดท้ายของทุกโพสต์นั่นแหละนะครับ ก็ยังไงก็ ไว้เจอกันรอบค่ำแล้วกันวันนี้จะพยายามลงให้นะครับเดี๋ยวกินยาแล้วนอนเลย <laughs> ดูว่าจะฟื้นไหมนะครับก็โชคดีรักษาสุขภาพทุกท่านครับสวัสดีครับ